สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ Justice เขาได้ The Devil วันนี้คุณสิงห์จะได้จบงานบางอย่าง จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในบางอย่างที่อาจจะทำมาสักระยะหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้มันลงตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ถ้ารอคอยข่าวดีนะคะ หรือว่าการตัดสินอะไรเนี่ย คุณจะได้รับ สิ่งที่มันยุติธรรมนะคะกับชีวิตนะ ก็ไปในทิศทางที่เป็นบวกหมดเลย เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ ตัดสินใจที่จะทำให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็เมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะดีขึ้น แฟนคุณเนี่ยพลังงานไม่ดีได้ Devil นะคะ เข้ามาแปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องความโชคร้ายนะคะ เรื่องอุปสรรคในชีวิตนะ แล้วก็เรื่องของจิตใจด้วยอาจจะใจร้อนนะคะ โมโหง่ายหรือว่าหลงผิดเข้าใจผิดนะคะ ต้องระวังเนาะ มีพลังงาน in the near future แล้วก็ stay optimistic about your love life นะคะ อย่างไรก็ตามจักรวาลส่งสัญญาณมาแล้วว่าอีกไม่นานนะคะ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวพลังงานเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะดีขึ้น ถ้าตอนนี้ยังผิดใจกันอยู่ก็อยู่ห่างกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา การเข้าใจผิดอะไรต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปนะคะ